ก็คิดถึงกันบ้างไหมฮะไม่ได้เจอกันนาน เพราะว่าแฟนคลับพี่บอยอย่างกับแฟนคลับพี่บอยแฟนคลับพี่พาดก็เป็นบางคนนะฮะที่จะได้เห็นกันเกือบทุกวัน เพราะว่าจะทำงานกับพี่บอยบ่อย แล้วก็เวลามาร้านพี่พาดก็จะเจอ แฟนคลับพี่พาดเต็มไปหมดเลย ซึ่งก็ได้คุ้นเคยหน้า คุ้นหน้าค่าตากันเป็นบางคนนะฮะซึ่งบางคนถ้าเกิดวันนี้เราไม่ได้พบกันก็คงจะได้เจอกันวันนี้ใช่ไหมพี่พาด
ไม่เป็นไร ถ้าวันหลังมาแล้วเจอแฟนคลับน้องตุ้ยบ้าง เจอแฟนคลับพี่บอยบ้างพี่ก็ไม่ว่านะคะ
เดี๋ยวนะ
อะไร
ผมเป็นสุภาพบุรุษฮะ พี่พาดฮะ
เดี๋ยว ไม่ตัวพี่เองยังประคองตัวไม่รอดเลย
ผมก็รู้สึกว่าผมเก่งสุดตัวเหมือนกันเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ
ฮะพี่
เก่งทำไม
ไม่เอาไม่พูดเดี๋ยวมาคราวหน้าไม่ลดอาหารให้
เฮ้ย ไม่เกี่ยวน้องตุ้ยน่ารักมากนะน้องตุ้ยแวะมาบ่อยนะคะพอดี
ใครฮะ ฮะ
มีอะไรนะ พี่บอยก็มา
พี่บอยก็มาใช่
ทุกคนเลยแต่บอกว่าคือน้องเขาคนละรุ่นกับเราไงแต่ว่าใครจะมารู้ว่าเราจะมาสนิทหนมกันได้ขนาดนี้นะ
อ่า ใช่ใช่ครับ พี่บอยวันนี้เราไม่แย่งกันนะเราคุยกันดีๆของผมด้วยว่ะ <laughs> นอกจากปากเหม็นแล้วรักแร้ยังเหม็นด้วยนะฮะ
แหมนี่ก็ยิงตัวเองไม่ได้ขนาดนั้นหอมไหมน้องตุ้ยหอมไหม
<laughs> อ้าว เคยดมแล้วเหรอ
นี่เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้คนตอบนะไม่ใช่แฟนคลับตุ้ยนะ
ใครฮะ
ของพี่บอยนะเนี่ย
เดินสวนกันบ่อยฮะไม่
อ๋อ วันหลังก็เดินไล่กันบ้างนะคะ
โอ้โหโอ้โห
โห